วัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามราชวรวิหารเดิมชื่อวัดแหลมหรือวัดไทรทองครั้นต่อมาเมื่อพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงสร้างสวนดุสิตขึ้นพระองค์ทรงทำผาติกรรมสถาปนาวัดขึ้นใหม่ด้วยสถาปัตยกรรมไทยโบราณโดยวางแผนผังของวัดแยกสัดส่วนเป็นเขตพุทธาวาสและสังฆาวาสไว้อย่างดีและได้พระราชทานนามว่าวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามอันหมายถึงวัดของพระเจ้าแผ่นดินรัชกาลที่ห้าพระราชกรณียกิจในครั้งนั้นนำมาซึ่งการรังสรรค์วัดอันเป็นแบบอย่างทางการช่างของสยามก่อเกิดเป็นพิพิธภัณฑ์ที่รวบรวมพระพุทธรูปโบราณไว้และเป็นสถานที่เล่าเรียนพระปริยัติธรรมและวิชาชั้นสูงแก่คณะสงฆ์มหานิกายและนี่คือกว่าจะเป็นไทย